เอาตรงๆนะ เหตุผลที่ผู้หญิงอยากเลิกกับสามีนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีไทยผัวไทยหรือผัวฝรั่ง นะคะมันมีเหตุผลไม่เยอะหรอกนะคะเหตุผลหลักๆเลยก็คือ ผู้ชายนะคะอยู่ด้วยกันแล้ว มันดูแล้วไม่มีอนาคตนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ไทยนะคะ คือไม่ทำงานขี้เกียจนู่นนี่นั่นยกงานบ้านให้เป็นของเมียทั้งหมดนะคะ งานบ้านเมียก็ต้องทำนอกบ้านเมียก็ต้องทำงานนะคะสรุปแล้วเหมาหมดนะไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราษฎร์ อยู่ไปอยู่มา ผัวเจ้าชู้อีกนะ อันนี้เป็นอะไรที่รับไม่ค่อยได้กันทั้งนั้นนะคะพอเจ้าชู้แล้วทำยังไง เข้านับเลขนู่นนี่นั่นเข้าสังคมสังสรรค์ ไปเรื่อยยาวไปผู้หญิงก็ ทนจนไม่รู้จะทนยังไงนะคะ แถมมองดูแล้วอยู่ไปไม่มีอนาคต แล้ว อยู่ไปเหมือน ไม่มีตัวตนคือดีกับคนทั้งโลกยกเว้นลูกกับเมียในบ้านนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันหนีเกี้ยวนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย คือผัวดีหมดทุกอย่างแต่ตัวเองหนีเกี้ยวนะคะ มันก็ต้อง ไป สรุปแล้ว มันมี1 2 3อย่างแค่นั้นละนะเหตุผลหลักๆที่ผู้หญิงต้องการเลิกกับผัวมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย <laughs> แล้วคุณล่ะสาเหตุที่คุณอยากเลิกกับสามีนะคะอยากเลิกกับแฟนของตัวเอง มันคืออะไรนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทั้งหมดจะหนีเกี้ยวนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เก็บกดนะคะผู้หญิงเรามีความอดทนสูงสูงมากสูงมากกว่าผู้ชายอีกนะคะมันจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนู่นนั่นนิดนี่นั่นหน่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดมันทนไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามสาเหตุจริงๆไม่รู้นะคะไม่รู้จริงๆว่าทำไมอยากเลิกแต่มีความรู้สึกว่ามองผู้ชายคนนี้แล้วคือความรักมันไม่มีความรู้สึกไม่มีความรักไม่มีความรู้สึกหึงหวงหรืออะไรมึงจะไปไหนมึงก็ไปนะคะถ้าคุณเกิดความรู้สึกแบบเนี้ยคือไม่โกรธไม่หึงหวงไม่สนใจใยดีหรืออะไรนั่นคือเราหมดรักจริงๆหมดจริงๆนะคะแต่สำหรับผู้ชาย ถึงแม้เขาจะไม่รักเราเขาก็สามารถอยู่กับเราได้ นะคะ มันเป็นมนุษย์ที่แปลกประหลาดมากนะคะที่ คือกูอยู่ได้หมดคำไม่เห็นหางกูก็ฟาดเรียบเหมือนกัน นะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้ว่าผู้ชายทั้งหมดในโลกนี้นะคะคือผู้ชายบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะมันก็เลยทำให้ผู้หญิงเริ่ม ลดน้อยถอยลงนะคะ เริ่มคบกันผู้ชายจะมาเต็มกราฟเลยนะคะ เต็มร้อย จากนั้นมันก็ลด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 ลงนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วผู้ชายต้องการที่จะโหยหาไปหาคนอื่น แต่สำหรับผู้หญิงนะคะ จะค่อยๆความรักจะค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันสูงสุด พอรักมากนะคะ รักมากหึงหวงมากนะคะ เวลาที่ผู้หญิงโกรธผู้หญิงมีปฏิกิริยากับคุณยังบ่นยังว่านั่นหมายถึงเขายังรักคุณ ยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งที่ผู้หญิงเขาเงียบนะคะ เขาไม่สนใจที่จะติดตามคุณนะคะ จากที่เคยโทรจิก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 เขาเลิกติดตามนะคะ จากที่เคยกลับมาบ้านหายหัวไป 3-4 วันกลับมาบ้านเมียจะบ่นบ่นบ่นแต่เธอไม่บ่นนะไม่บ่นไม่อะไรไม่สนใจใยดี ไม่ว่าผัวจะไปขึ้นหัวเหนือลงใต้นางไม่สนใจ นั่นก็คือสัญญาณเตือนว่าผู้หญิงเขากำลังจะไปจากคุณนะคะ ไม่รวมเรื่องเกี้ยวนะคะ